พบสิทธิพิเศษมากมายที่แอป Blue Plus โหลดเลย
สวัสดีครับ AIS PLAY ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันไทยลีก BYD ซีล ไฟว์ ลีก 2 ประจำฤดูกาล 2025-2026 นะครับ วันนี้ไปที่สนามห้วยม้าสเตเดียมครับ แพร่ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของชัยนาทฮอร์นบิลโดยวันนี้มีคุณชูศักดิ์วงศ์ทองดีและผมสุภเลิกษ์ศรีทองเขียวรับหน้าที่เป็นทีมงานผู้บรรยายครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณเคลียร์ลูกเริ่มเล่นครับเป็นฝั่งของชัยนาทฮอร์นบิลครับทีมเยือน ได้ลุยก่อนเลยนะครับบุกจากซ้ายไปขวาครับส่วนแพร่ยูไนเต็ดทีมเจ้าบ้านจะบุกจากขวาไปซ้ายเริ่มเกมมาก็บอมเข้าหาทันทีครับแต่ว่าบอลลึกไปถึงคนดีครับเกียรติพลอุดมรับไว้ได้ ครับ ศิวกรครับจะเป็นคนเปิดบอลเข้าไปลุ้นในกรอบเขตโทษแล้วก็ ชัยนาทมงได้ครับอามาริโดสวนขึ้นมายังติดแพร่ ธานินมงกลับมาอีกทีแล้วก็ยิงเลยโอ้โหใจร้อนไปหน่อยครับพงศกรจังหวะสวนของ ชัยนาทฮอร์นบิลครับ มาทางซ้ายขวานี่เรียกวางมาให้เอามาริโดแห่พักอกจังหวะเล่นต่อหักข้อมาตรงนี้ปฏิภาณชัยซาโดโหแล้วก็บอลชนเสาครับโอ้โห จังหวะยิงเหมือนฉลับไปโดนหน้าเขาด้วยครับแล้วก็ฟิตรีบอกออกข้างโอ้พลาด
เดี๋ยวต้องดูภาพช้าจังหวะการยิงของปฏิภาณชัยนะครับ บอลแรกไม่ดีตั้งแต่ตอนแรกครับเนี่ยครับอามาริโดต้องตัดสินใจเปิดกลับเข้ามาให้กับเพื่อนนะครับ โอ้โห <laughs> ยิงไปแล้ว บอลมาโดนหน้าตัวเองครับ จังหวะ เซฟได้ก่อนแล้วครับแล้วมันไปโดนเสาครับโอ้โห
บอลมันสปิน เกียรติพลเปิดมาไม่แม่นครับโดนชัยนาทดักได้มงเช็ดต่อปฏิภาณชัยให้มาตรงกลางปิยโรจน์เข้าซ้ายแล้วก็โอ้โหยังล้มตัวรับไม่ได้ครับเกียรติพล
โอ้ให้มาแล้วโล่งเลยครับไม่มีผู้เล่นแพร่เข้าไป ไม่มีทางเลือกครับต้องยิงอย่างเดียวครับปิยโรจน์
ก็ไม่หนีตัวเกียรติพลเท่าไหร่ครับล้มตัวรับไม่ได้ผู้สินไม่ว่าอะไรครับแพ้ได้ลุยต่อทาคุอิโตะ หยอดออกมาให้กับฟิลิเป้เอาบอลลงสวยแล้วก็เปิดเข้ามาโจเซ่นิวสันเลือกยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหกว่าจะยิงได้ครับ ต้องม้วนหนึ่งรอบแล้วก็ซัดบอลตุงตะข่ายไปเลยครับแพร่ขึ้นนำไปแล้วครับ 1-0 ครับจากโจเซ่นิวสัน
บอลยาวครับของทาคุอิโตะให้ไปที่เฟลิเป้เป็นการประสานงานของสามผู้เล่นต่างชาตินะครับของแพร่และยิงด้วยซ้ายครับ โจเซ่นิวสัน พักอกก่อนครับดึงจังหวะหลอกครับมาเข้าซ้ายแล้วตวัดยิงทันที เรียกว่าหลอกบรรดากองหลังของทางชัยนาทนั้นหลงไปหมดเลยรวมถึงผู้รักษาประตูอย่างศิลเศษด้วยนะครับ เล่นเอาขาตายเลยครับศิลเศษ
ลำนาบและผู้สินเป่านกหวีดหมดเวลาแข่งขันในครึ่งแรกเลยครับแพ้ยูไนเต็ดเจ้าบ้านครับนำชัยนาทฮอร์นบิลอยู่1-0 ลูกเตะบุมครับมีปฏิภาณชัยแล้วก็ปิยพงศ์รออยู่ที่ลูกบอลครับอยู่ที่จะเป็นเท้าซ้ายหรือขวา การนี้ออกมาแล้วครับน่าจะเป็นเท้าขวาของปิยพงศ์ วิ่งมาเปิดแล้วก็จุดโอ้โหยิงโบกลูกนี้ครับเรียบร้อยไปเลยครับโอ้โหอามาริโดครับ
เนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสครับชัยนาทมาได้ลูกเตะมุมลูกนี้แหละครับแล้วก็ขึ้นโขกคนเดียวครับ หายไปไหนกันหมดครับกองหลังของแพร่ โอ้โหปล่อยให้อาเมรูโดได้เทคจังหวะนี้นี่ก็ไม่เหลือครับ
ธนสรกระดกตีมาใช้ความเร็วตรงกลางมีปฏิภาณชัยแต่เลือกไปเองมองข้างในเปิดมาปฏิภาณชัยซ้ายโอ้โหแต่จับบอลแรกไม่ดีแต่ยังมีลูกดียิงโอ้โหต้องออกแรงเซฟเลยครับกิติพล แม่
ถ้าไม่มีเขาเนี่ยน่าจะเสร็จไปแล้วครับ เจอลูกยิงของปิยพงศ์นะครับจากนอกกรอบเขตโทษ ลุยเข้ามาแล้วคัตแบ็กให้กับเพื่อนครับปฏิพันธ์ชัยได้จับบอลไม่ดีครับก่อนที่บอลมันจะทะลักมา
เน้นเป็นพิเศษเลยครับ ศิวกรเปิดไปกลางประตูบงเช็ดมาเข้าทางจังหวะนี้ได้ซัดเต็มข้อทาคุอิโตยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห2-1ครับแพร่ยูไนเต็ดขึ้นนำอีกครั้งครับจากทาคุอิโต
โอ้โห ได้ยิงก่อนแล้วเป็นไปติดผู้เล่นของชัยนาทและซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหยิงในลักษณะปั่นๆเข้าไปด้วยนะครับ ธนกรนั้นยิงไปก่อนครับก่อนที่บอลนั้นจะมาเข้าทางทาคุโตะ และทำได้ดีด้วยครับบอลนั้นเช็ดเสาเข้าไปเลย
เปิดโค้งมาเสาไกลทุบทิ้งได้ แล้วก็ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน 90 นาทีครับแพร่ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะชัยนาทฮอร์นบิลไป2-1ครับ